เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเรา เบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ แค่พอสบายสบาย คล้ายๆกับเราปลือตา นิดหนึ่ง ไม่ถึงกับปิดสนิท อย่าไปบีบเปลือกตานะจ๊ะ อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย พลิมพลิม สำคัญนะลูกนะตรงนี้เนี่ย พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวต้องผ่อนคลาย อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรามันตึงมันเกร็งนะจ๊ะ ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ต้องผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าเนี่ย ต้องผ่อนคลาย ไม่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกาย เรานี่นะจ๊ะ มันเกร็งมันตึง ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้รู้สึกสบาย เราจะเสียเวลาตรงนี้สัก1 หรือ 2 นาที ทำตรงนี้ให้คุ้นเคย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพัน ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ ไม่เคยเจอใครเลย ไม่มีเรื่องราวอะไรเลย ต้องทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง คือใจต้องไม่ติด ในคนสัตว์สิ่งของเลย โดยเราพิจารณาถึงความเป็นจริงว่า คนสัตว์สิ่งของเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราก็ ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละ ไม่ช้าก็ต้องพลัดพรากจากกันไป ไม่เราจากสิ่งนั้นไปก่อน สิ่งนั้นก็ อาจจะต้องจากเราไปก่อน ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็ตาม เพราะว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลาย นี่เป็นปกติธรรมดาของสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้น ชีวิตในสังสารวัฏมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จะเกี่ยวข้องกันก็ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรกันนะ เราใช้เวลาเนี่ย นึกคิดสิ่งเหล่านี้นะไปตามความเป็นจริง อีกสัก1 หรือ 2 นาที เพราะความจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่จากเป็นก็จากตาย แม้แต่ ร่างกายของเราเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลง ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ตั้งแต่คลอดออกมาจากครรภ์มารดาเนี่ย ไปสู่ความเสื่อม ไปสู่ จุดแห่งความเสื่อมทั้งสิ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่ความเสื่อมสลาย ซึ่งเราก็ มีประสบการณ์ในตัวของเราเองทั้งสิ้น ความจริงมันเป็นอย่างนี้นะ เราจะได้ย้อนกลับมานึกคิดว่า แล้วเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และเราจะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้น ได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้ เราโชคดีมีบุญ ได้มาเกิดจนใน ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ได้มีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสั่งสอนของท่าน ประดุจเข็มทิศ ชี้จุดหมายปลายทางของชีวิต ที่ทำให้เราเข้าใจ แจ่มแจ้งขึ้น ว่าชีวิตในสังสารวัฏมันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเกิดมาก็เพื่อ แสวงหา หนทางที่ จะพ้นทุกข์ หลุดพ้นจากการ เวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ นั่นก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง และเราก็ยังได้ ทราบอีกว่า มรรคผลนิพพาน มีอยู่ในตัวของเราเอง การบรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ต้องบรรลุภายในตัวของเราเอง เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่าน ค้นพบ หนทางแห่งการพ้นทุกข์ เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะถึงบรมสุข หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ได้เริ่มต้น หยุดใจที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อ ใจท่านทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ใจก็จะกลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนิ่งอย่างเดียว โดยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับพระสาวก พระสาวกก็ทำตาม คำสั่งสอนของท่าน ในการทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันต์ เรามีบุญญาลาภตรงนี้แหละ ที่เรารู้จักหลักวิชา รู้ทั้งว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้น เมื่อเรา ปรับร่างกายของเราดีแล้วเนี่ย เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ แต่สมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งนักเรียนใหม่ก็จะต้องทำความรู้จักเอาไว้เนี่ย ว่าตรงนี้นอกจากเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเราแล้ว ยังเป็นตำแหน่งเดียวกัน กับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ท่านหยุดใจอยู่ตรงนี้แหละ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง บรรลุมรรคผลนิพพาน เราก็จะต้องเอาใจมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเราไม่ถึงกับต้องกังวล จนเกินไปว่า ใจของเราเนี่ยมาหยุดอยู่ที่ตรงฐานที่7พอดีเป๊ะไหม เอาว่าประมาณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าตรงนี้ คือศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้น กำหนดเครื่องหมาย เป็นแลนด์มาร์ค ที่หยุดใจของเรา เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว โตขนาดแก้วตาของเรา หรือขนาดไหนก็ได้ที่ ใจเราชอบ ให้เป็นจุดเชื่อมโยงใจ ที่วอกแวกไปมาเนี่ยมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ให้นึกถึงบริกรรมนิมิตนี้เนี่ย อย่างเบาๆสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย เหมือนนึกถึงภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้า หรือดอกบัวดอกกุหลาบอะไรอย่างนั้นแหละ นึกธรรมดาธรรมดา แต่ว่า เป็นเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัวมันดวงแก้ว อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ นึกอย่างเบาๆนึกเบาๆสบายๆให้มีสติ สบายและก็สม่ำเสมอ คือนึกเบาๆอย่างต่อเนื่อง ต้องเบาๆนะจ๊ะ อย่าไปเน้นอย่าไปเค้นภาพ นึกได้ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน นึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทำความรู้สึก ว่าบริกรรมนิมิตนี้เนี่ย มีอยู่ในกลางท้อง ใสๆบริสุทธิ์ หรือจะเป็นก้อนน้ำแข็งใสๆที่เราคุ้นเคยก็ได้ ให้กลมๆเหมือนดวงแก้ว อย่าเอาลูกในตากดไปดูนะจ๊ะ ถึงได้บอกให้ปลือตา ปลือตาเพื่อที่จะดูเหมือนชำเลืองดู ดูเหมือนไม่ได้ดู แค่ มองผ่านผ่าน คล้ายๆตั้งใจเหมือนไม่ได้ตั้งใจ วัตถุประสงค์ให้ใจเนี่ยมาตั้งมั่นอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เสียงคำภาวนาก็ต้องให้ดังออกมาจากกลางท้องนะจ๊ะ ไม่ใช่ดังมาจากที่สมองของเรา คล้ายๆกับเป็นเสียงที่ ดังออกมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่านกลางกายของเรา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ภายในใจ คล้ายๆเสียงบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคย หรือเสียงบทเพลงที่เราไม่ได้ตั้งใจร้องนะ แต่มันดังขึ้นมาเอง ทั้งเสียงคำภาวนา สัมมาอรหังก็ดี การนึกถึงภาพอย่างเบาๆก็ดี แบบชำเลืองดู อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ จะช่วยให้ใจของเรา หยุดนิ่ง ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ได้อย่างง่ายๆ ยิ่งภาวนาไปด้วย นึกถึงบริกรรมนิมิตไปด้วย อย่างสบายๆและยิ่งผ่อนคลายร่างกายไปด้วย อีกทั้งหลับตาเป็นด้วย ปลือตา ไม่ช้าใจจะหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้อย่างง่ายๆอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลย แต่ถ้าเผลอไปกดลูกในตาก็พเยอะเปลือกตาทั้งนิดหนึ่ง ถ้าเกร็งก็ผ่อนคลาย ถ้าตั้งใจเกินไปก็ปลือตา ทำสบายๆอย่าอยากได้จนเกินไป อย่าตั้งใจจนเกินไป อย่ากลัวว่า เราจะ ได้เข้าถึงช้า อย่าไปกำกับจนเกินไป ทำเบาๆสบายๆต้องผ่อนคลายใจเย็นๆลูกทุกคนก็จะใจหยุดนิ่งได้ เพราะว่ามี บุญเก่ามามากมาย จึงได้มาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ในวิชาธรรมกาย มาอยู่ในยุคนี้เนี่ย ที่ทำให้เราสามารถ ฝึกหนักอย่างถูกหลักวิชาได้ สามารถมีประสบการณ์ภายในได้ เช่นเดียวกับ หมู่คณะของเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นลูกจะต้องทำให้มันถูกหลักวิชา ตั้งผ่อนคลาย ตั้งเปิดปลือตา ต้องชำเลืองตาไปดู ต้องนึกเบาๆ ต้องไม่ตั้งใจเกินไป ตั้งใจเย็นๆ ต้องผ่อนคลายสบายๆ ฝึกกันไปอย่างนี้นะลูกนะ ถ้าลูกทำอย่างนี้ได้แล้วก็ เช้านี้คือเช้าแห่งความสมปรารถนา อย่ากลัวช้า อย่ากลัวช้านะจ๊ะ ให้ทำใจเย็นเย็น เราอย่าไปคิดว่าเราคงมีบุญน้อยวาสนาน้อย จึง ไม่ได้เห็นอย่างเขา ไม่ได้เข้าถึงอย่างเขา ไม่ใช่จ้ะ บุญน้อยมีวันนี้ไม่ได้ บุญเรามากเพียงพอ แต่วิธีการต่างหากกับความเพียร วิธีการต้องถูกต้อง ความเพียรต้องสม่ำเสมอ เราปรับปรุงไปเรื่อยๆ สบายๆใจเย็นๆ ทำมันทุกอริยาบถ นั่งนอนยืนเดิน วันนี้ใจไม่หยุดนิ่งพรุ่งนี้เอาใหม่ ฝึกกันไปอย่างนี้แหละ ไม่ช้าโลกก็จะสมปรารถนานะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น แจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกๆทุกคนผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า ให้ถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัวทุกคนนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ